อันนี้วิธีกินมันกินยังไงครับ
วิธีกินก็คือตื่นนอนมาตอนเช้าใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งแปรงฟัน ตื่นนอนมาปุ๊บแกะทานสักเม็ด2เม็ด ถ้าเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณเม็ดหนึ่ง
อืม
ถ้าใหญ่ๆนะคะ
ครับผม
เอาอันดำมาเทียบไหม
ได้ครับได้
อ่ะ ถ้าเม็ดใหญ่ๆโอเคประมาณนี้ ถ้าเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ก็ประมาณสักเม็ดหนึ่ง
ครับ
ถ้ามีปัญหาด้านร่างกายบ้าง ถ้าไม่ได้บำรุงนะ แต่ต้องการคลีนร่างกายก็สัก2เม็ดนะคะ แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียด
ครับผม
สำคัญว่าต้องเคี้ยวห้ามกลืนเลย เคี้ยวให้ละเอียดและดื่มน้ำตามเยอะๆ เพราะว่าการเคี้ยวเนี่ยจะไปช่วยกระเพาะให้ย่อย แล้วเวลาเราดื่มน้ำตามลงไปปุ๊บเนี่ย น้ำจากกระเทียมดำเนี่ยเขาจะละลายลงสู่ร่างกายเราเลยทันที ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการกรองอีก
ครับ
ทำงานเลยทันที แล้วทีนี้ก็ทำกิจวัตรประจำวันได้เลยค่ะ
ก่อนอาหารเช้า
ก่อนตื่นนอนมาเรียกว่าตื่นนอนมาเลยอะค่ะใช่
ตื่นนอนมาปุ๊บเลยซัดเลย
ปุ๊บเลยก่อนที่จะเอากาแฟเอาอะไรทุกสิ่งอย่างใส่ลงไป
ครับ
พอใส่กระเทียมดำไปเสร็จปุ๊บทีนี้จะตามด้วยอะไรก็เอาเลยค่ะตามสบายเพราะว่ากระเทียมดำมันเป็นน้ำสู่ร่างกายแล้วทีนี้มันทำงานเร็วมาก
ครับ
10 นาทีก็เห็นผลแล้วตามอะไรก็ไม่มีปัญหาทำไมต้องตื่นนอนตอนเช้าเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้นอนไม่ได้ทานอาหารมาทั้งคืน
อืม ครับ
ทีนี้ที่เราทานไปมันย่อยหมดแล้วกระบวนการสลายหมดแล้วใช่
อืม
เช้าปุ๊บร่างกายเราต้องการอาหารใช่ไหมคะต้องการเพิ่มพลัง
ครับ อืม
กระเทียมดำเนี่ยมันหลายอย่างมันทั้งเพิ่มพลังทั้งคลีนทั้งเป็นอาหารเสริมไปในตัวเดียวกันเรียกว่าเสร็จสรรพครบวงจร
อืม อืม
ค่ะใช่แต่ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆแบบเนี้ยก็สัก3เม็ด
อืม
ค่ะเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยสัก3เม็ดหรือ4เม็ดก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
3หรือ4จ้ะได้ค่ะ เพราะมัน
แล้วปกติคนหนึ่ง เขาจะต้องกินนานแค่ไหนครับกว่าจะเห็นผลหรืออะไร
อันนี้อยากจะบอกว่ามันโดยธรรมชาติของตัวเขาครบวงจรนะแต่จะเห็นผลไหม
อา
ถ้าเริ่มจากเบาๆ อย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน
อา
ตัวเนี้ยภายในระยะเวลาไม่เกิน3เดือน ระยะแรกปุ๊บเขาก็จะคลีนล้างร่างกายลำไส้ล้างเส้นเลือดล้างไขมันออก พอเลือดเดินดีปุ๊บเบาหวานไขมันก็จะเริ่มลดลง
อืม
ความดันก็จะเริ่มลดลง เขาไม่ได้กินปุ๊บแล้วหยุดไปวาบนะคะ
ครับ
เขากินแบบค่อยๆซึมหายไปถอยกลับมาเป็นน้อยลงน้อยลง
อา อืม
จนดีในที่สุด ส่วนที่หนักๆอย่างเช่นสะเก็ดเงินเส้นเลือดตีบกระดูกพรุนเอา3ตัวนี้ก่อนนะคะ
อา
ถ้าสะเก็ดเงินกินไปเดือนแรกปุ๊บแผลที่เริ่มเฟะๆเนี่ยเขาจะนิ่งเขาจะนิ่งพอเดือนที่2ปุ๊บเริ่มไม่มีน้ำฉ่ำๆเริ่มแห้งเป็นสะเก็ดพอเดือนที่3เริ่มตกขอบสะเก็ดร่อนไปเรื่อยๆ4
อืม
5 6 7 8แผลเริ่มสนิทเนียนไปเรื่อยๆจนถึงเดือนที่7ผิวหยาบเนี่ยคุมเต็มพื้นที่แล้วค่ะ แล้วก็เซลล์ขนเริ่มมาแล้วพอ7
อืม
8 9 10นี้เขาก็จะดีขึ้นผิวก็ละเอียดก็จะเข้ามาตามลำดับจนเป็นผิวปกติเราในที่สุด
อืม
ก็มีตัวอย่างอยู่ตัวอย่างในโทรศัพท์นะคะอยากดูไหมคะจะเอาให้ดู
ได้ครับได้
แล้วก็เส้นเลือดตีบอันนี้มาจากอาโซยเจกนะคะ
อืม
อาโซยเจกเนี่ยเขาเป็นเส้นเลือดตีบตา2เส้น
ครับ
ตีบมาเป็น10ปีแล้วแล้วหมอก็บอกว่าผ่าก็ไม่ได้นะคุณชยพลเพราะว่ามันอยู่ที่ในตา ถ้าผ่าปุ๊บตาคุณอันตรายมากมองไม่เห็น10 กว่าปีก็เกือบมองไม่เห็นแล้วเหมือนกัน
อืม
กินกระเทียมดำเนี่ยมีทั้งไตรกลีเซอไรด์มีนู่นมีนี่มีสารพัดอย่างมีเยอะมาก
อืม
3 เดือนแรกปุ๊บเข้าไปเช็คทุกอย่างลดลงหมดแม้กระทั่งไตรกลีเซอไรด์แต่ยัง อันไหนที่เป็นแบบเหลืองๆก็กลับมาเป็นเขียวอันไหนเริ่มจะแดงๆก็กลายมาเป็นเหลืองส้มอะไรประมาณนี้นะคะเริ่มดีกลับมา
ครับ โอ้ ครับ
พอประมาณ7 เดือนปุ๊บเส้นเลือดที่เขาไปเช็คอยู่ระยะแรกสั้นลงระยะที่2เช็คครั้งที่2ปุ๊บหมดแล้วเรียบร้อย
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
คือผมสงสัยนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าคนเป็นความดันสูงเนี่ยกินแล้วความดันจะลดลงใช่ไหมครับ
ว่า ลดลง
แต่ถ้าเกิดว่าคนเป็นความดันต่ำ
เขาจะปรับขึ้นมา
อ๋อเหรอครับ
เขาปรับสมดุลร่างกายเขาปรับด้วยวิธีไหนเขาล้างสารพิษในเลือดกับในน้ำเหลือง
อืม ครับ
ถ้าเปรียบสารพิษที่ทับถมเลือดกับน้ำเหลืองอยู่ก็เปรียบสารพิษที่ตกค้างหน้าดิน
ครับ
ทับถมตกไว้ชั้นเป็นตะกอนตะกอนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆล้างออกล้างออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่อยๆแล้วทีนี้พอเขาปลดล็อกปุ๊บปล่อยร่างกายเราสะอาด ไอ้นู่นก็กลับมาไอ้นี่ก็กลับมาคือทุกอย่างไม่โดนพิษทับอะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
ครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะนี่กินไปประมาณ5 เดือน แต่คนนี้เป็นทั้งสองขาแล้วก็เป็นแบบตั้งแต่ข้อเท้าที่เห็นเนี่ยลงไปถึงใต้ฝ่าเท้าหลังเท้าเต็มไปหมด
อืม ควรวาง
เนี่ยค่ะนี่คือฝ่าเท้านี่ถ่ายที่หายแล้วนะคะตอนแรกลืมถ่ายเขาเอาไว้
อืม
เยอะมากเยอะมากเลื่อนได้นะคะ ค่ะ ขอโทษนะคะเนี่ยค่ะ ยังเห็นชัดเจนอยู่เห็นไหมคะเนี่ยแต่นี่คือสะเก็ดเริ่มหลุดแล้วที่ถ่ายเนี่ยระยะเนี่ยประมาณ5 เดือน
อืม
ระยะเนี่ยประมาณ5 เดือนคือไม่คันแล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ยใต้ฝ่าเท้าง่ามเท้าดีกลับมาหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยใต้ฝ่าเท้าดีแล้วค่ะนี่คือผิวละเอียดเนี่ยเป็นตั้งแต่ตรงเนี้ย
อืม นี่กินกี่เดือนครับเนี่ย
ตอนนี้เขากินมาปีกว่าแล้วนะคะ
อืม
2 ปีแล้วด้วยแต่ว่า คะ คุ้มค่ะเป็นมา40 กว่าปีอ่ะแต่ตอนที่รูปที่ถ่ายมากินไปประมาณ6 เดือนหรือ7 เดือน
อืม
5 6 7อยู่ประมาณเนี้ยไม่ได้ลงวันที่เอาไว้ลืมมีวันที่ไหมคะ25 ธันวา
อืม
ไม่ใช่วันนี้วันที่ดู
<chuckles>
เนี่ยค่ะเนี่ยเขาเป็นทั้งสองเท้าเนี่ยแล้วเป็นเยอะมากเป็นเยอะมาก
อาไม่เป็นไรครับ อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวว่าวันไหนเจอเขานี่จะขอถ่ายอีกทีนึงเนี่ยปีใหม่นี่ว่าจะเจอเนี่ยค่ะหมดแล้วค่ะใช่
อืม คนเป็นความดันต่ำก็กินได้ความดันสูงก็กินได้มันจะปรับขึ้นปรับลงเองปรับสมดุล
กินได้ มันจะปรับสมดุลเขาจะปรับสมดุลเพราะว่าที่เราเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าข้างในหน้าที่อวัยวะเราทำงานไม่สมดุลเนาะเนื่องจากโดนพิษกดทับพอเราล้างพิษออกปุ๊บทุกอย่างก็กลับมาดีเหมือนเดิมเหมือนต้นไม้อะใบไม้ร่าเริงอะค่ะก็คือดีใจอุ้ยฉันทำงานตามหน้าที่ฉันได้แล้วก็กลับมาค่ะใช่ อันนี้ประสบการณ์จริงล้วนๆส่วนตัวเองเนี่ยเป็นโรคความจำโรคสายตาโรคกระเพาะลำไส้และมดลูก อันนี้ดีกลับมาหมดแล้วความจำนี่จำไม่ได้ขนาดที่เรียกว่าอุ้ยฉันออกจากคอนโดแล้วลืมล็อกห้องไหมอะขึ้นมอเตอร์เวย์มาจนถึงบางปะกงแล้วต้องกลับไปคอนโดใหม่อะ ไปดูว่าล็อกห้องไหมอะลืมขนาดนั้นน่ะ
อืม
ใส่ชุดเนี้ยออกไปทำงานกลับมาอาบน้ำลงตะกร้าแล้วเฮ้ยชุดนี้หายไปไหนเตรียมทำงานวันรุ่งขึ้นจำไม่ได้แล้วว่าใส่วันนี้
อืม เป็นเยอะเหมือนกัน <chuckles>
เยอะนะเรียกว่าเยอะนะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้โอเคหมดทุกอย่างแล้วแต่นี่คือกินไปแล้ว5 ปีนะคะ จริงจังกินจริงจัง5 ปีกินไม่จริงจังอีก2 ปีเป็น7
อืม
ปีไอ้กินไม่จริงจังนั่นคือไม่เชื่อ ซื้อกินโลละ
อืม
2,500
ตอนนี้พี่กินทุกวัน
กินทุกวัน
อืม
ตอนนี้เหลือแค่ลูกใหญ่วันละลูก
อืม
กินแค่นั้นเพราะว่าเราดีมากแล้วก็เอาไว้ขายบ้าง
<chuckles> อันนี้คือพี่มีโรงงานเองทำเองเลยนะ
ทำเองเป็นวิสาหกิจชุมชนเล็กๆค่ะ
อยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ที่หนองงูเหลือมค่ะท่าบุญมีเกาะจันทร์ค่ะเกาะโพ
อ๋อ ชลบุรี
ค่ะ
หนองงูเหลือมใช่
331เนี่ยค่ะขนาน331ค่ะใช่
เคยขับรถผ่านเส้น331อยู่เห็น
ค่ะ
วัดหนองงูเหลือมอะไรแถวๆนั้น
ใช่ๆอยู่แถวๆนั้นเลย
แถวๆวัดหนองงูเหลือม
ค่ะแถวๆอ่ะวัดหนองเหลือมอยู่ขวาเอ้ยอยู่ซ้ายแต่อันนี้อยู่ขวา
อ่า ฮะฮะ อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ค่ะใช่ค่ะคนละฝั่งถนนกัน
อ๋อได้ฮะได้
ค่ะใช่ แถวนั้นเลยเราตั้งโรงงานผลิตเล็กๆชุมชนค่ะเนี่ยค่ะสัญลักษณ์วิสาหกิจชุมชน
เป็นวิสาหกิจชุมชน อืม
ทำโอท็อปแล้วก็ทำวิสาหกิจ
ชื่อวิสาหกิจชุมชน
ทรัพย์โอฬารบ้านหนองงูเหลือม
ทรัพย์โอฬาร บ้านหนองงูเหลือม
ค่ะเพราะว่า เราอยากให้ทั้งคนขายแล้วก็ลูกค้า มีฐานะมั่นคงถ้าลูกค้ากินแล้วไม่ต้องไปหาหมอเงินทองก็ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากมายเนาะลูกค้าก็จะมีเงินก้อนโตๆ
อ่า <chuckles> ครับ อืม
เราก็เหมือนกันได้ขายเด็กสุขภาพดีทุกอย่างมันก็ดีตามมาตังเราก็เหลือด้วยแล้วก็ตัวเราเองก็ไม่ต้องหาหมอนะ
อ่า อืม
ค่ะใช่
ขายดีไหมฮะเนี่ยอย่างนี้
ส่วนมากลูกค้าจะนิยมไซส์นี้ค่ะ
อืม
แล้วเราเองเราก็นิยมอยากให้ ลูกค้าที่ทานได้ซื้อไซส์นี้เพราะว่าซื้อไปแล้วนานหน่อยค่ะ
อืม